สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะครับ ฟาร์มพูนศักดิ์ฟาร์มหอยนะครับ ก็ไปชมด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาฟาร์มหอยนะครับ อยู่บ้านห้วยแก้งนะครับตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เจ้าของฟาร์มแนะนำฟาร์มนะครับ ชื่อฟาร์มหยังนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ชื่อเอเด้อค่ะ ไอ้นี่เป็นฟาร์ม ชื่อฟาร์มพูนศักดิ์ฟาร์มค่ะ
พูนศักดิ์ฟาร์ม
ค่ะ
ไปจังไหนมาจังไหนครับ
พูนศักดิ์ฟาร์ม
คือเดี๋ยวมาเลี้ยงหอย
หอยเชอรี่สีทองค่ะ
อ๋อ
เชอรี่สีทอง
อ๋อหอยเชอรี่สีทองครับอ่า
แม่นค่ะ เชอรี่สีทอง ก็ตอนแรกก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพล่ะค่ะ แล้วพอมัน มันมี เอ่อ โควิดเนาะค่ะ โควิดมางานมันก็โอทีมันก็บ่หลายคือเก่าค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยพากันมาเห็นเขาเลี้ยงอันนี้ล่ะ มันน่าสนใจดีค่ะ ก็เลยศึกษาวิธีเลี้ยง
เอายกให้เบิ่งหน่อยครับเป็นจังไหน
นี่ค่ะ อันนี้เป็นเชอรี่สีทอง
โอ้
เนื้อมันสีทองจ้ะ
เนื้อสีโอ้สีทองเลยนะครับ
แม่นค่ะ เนื้อมันเป็นสีทองทอง นี่ค่ะ เนื้อมันสิ ค่อยมันสิแซ่บกว่าเชอรี่บ้านเราค่ะ
ครับผม
เชอรี่สีทอง
อันนี้เราเฮ็ดนี่ลงทุนหลายบ่ครับ
อ่า คันถ้าเฮ็ดบ่อปูนจั่งซี้มันก็สิหมดหลายอยู่ค่ะ แต่ถ้าเฮ็ดธรรมชาติเราจั่งซี้มันก็สิบ่หลายปานใด
แต่ธรรมชาตินี่สิสิดูแลยากกว่าบ่อปูนเดะเนาะ
แม่นค่ะบ่อปูนมันสิดูแลง่ายกว่า มันเหมือนแบบมันสิมีพื้นที่จำกัดน่ะค่ะให้เราเบิ่ง
ประมาณหลักหมื่นบ่ หมื่นสองหมื่นบ่
ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณสองหมื่น
เฮ็ดมาได้จักเดือนแล้วครับ
เฮ็ดตั้งแต่ เอ่อ มก ตั้งแต่กลางเดือนมกราค่ะ มกรา
ก็ก็สิประมาณหกเดือนเนาะ
กลางกุมภา มีนาเมษาพฤษภา
เกือบเกือบหกเดือน
แม่นค่ะ ประมาณ ประมาณ อ่า ห้าหกเดือนค่ะ
ได้เงินคืนแล้วไปครับ
อ่า บ่ค่ะ <laughs> อ่า
<laughs>
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วค่ะ กำลังเริ่ม อ่า เริ่มขายออก ส่วนมากที่ว่าขายก็คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ ที่ว่าเขามาซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปขาย
อืม
ไปขายต่อค่ะ
แสดงว่าเราขายพ่อแม่พันธุ์แล้วเราสามารถแนะนำคนซื้อไป
แม่นค่ะ
ให้เฮ็ดตามเราได้เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ พร้อม อ่า ผู้ใดมาซื้อก็สิสอนวิธีการเลี้ยงให้เพิ่นนำค่ะ สอนวิธีการเลี้ยงดูทุกอย่างเลยค่ะให้เพิ่น
ครับผมอ๋อ
มี
เดี๋ยวนี้เขาขายเป็นหอยบริโภคนี่เขาก็ขายแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ บริโภคก็ขายคือกันค่ะ
โลจั่งใดเนาะครับ
อ่า บริโภคตอนนี้ขายโลละสองร้อยค่ะ
สองร้อยเนาะ
ค่ะ
รับประกันว่าแซ่บกว่าหอยธรรมชาติ
รับประกันค่ะ <laughs> ฟินเลยค่ะ
<laughs>
เนื้อมันสิ มันสิแซ่บ มันสิกรอบกว่ากัน มันสิแบบว่า มันสิเป็นกรุบ ๆ กว่ากัน กว่าหอยบ้านเราธรรมดาน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ มันสิแซ่บกว่ากัน
อ่าถามขั้นตอนการเลี้ยงหน่อยครับบัดนี้ เลี้ยงยากบ่ครับ
เลี้ยงยากบ่ บ่ค่ะ บ่ยากปานใด <chuckles> ค่ะ
คือตั้งแต่เราเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเนาะครับ
ค่ะ
บัดนี้เราโดนปานใดครับ เราจั่งสิได้กินหอยลูกมันน่ะ
อ่า ถ้าเราเพาะพันธุ์แม่พันธุ์มา ตอนที่หนูเอามาเลี้ยงอะค่ะตอนหนูซื้อมาทีแรกมันก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งมันเริ่มออกไข่ค่ะ
ครับ ครับ
มันออกไข่แล้วก็ไปเพาะก็ประมาณ คัน คันแบบว่าไซซ์พอกินก็ประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือน
หลัง เริ่ม เริ่มจากเพาะ เพาะจากไข่มาเลยอะค่ะ
ตอนนี้เราหลักหมื่นแล้วแม่นบ่ครับรายได้
แม่นค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งเริ่มขายได้ อ่า แต่กี้นี่บ่ทันได้ขายค่ะ แต่กี้ขยายพันธุ์มันก่อน อันนี้เพิ่งเริ่มขายได้ประมาณเดือนกว่านี่ล่ะค่ะ
ครับ ก็รายได้หลักหมื่นต่อเดือนอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
เราก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ อยู่กับมันตลอดเนาะ ไปเฮ็ดอย่างอื่น
บ่ได้อยู่กับมันตลอดค่ะ
<chuckles>
ส่วนมากก็เช้าก็เอาอาหารมาไว้ให้มัน พวกแหนแดง พวก เอ่อ พวกใบชะยาจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ ใบชะยาผัก
แล้วก็ไป
ผักผงชูรสอะเนาะ
แม่นค่ะ ต้นชูรสบ้านเรานี่ล่ะ แล้วก็ไป แล้วตอนแลงค่อยกลับมาเบิ่งมันอีก ลางมื้อคันตอนแลงสิบ่ได้มาก็ให้ไว้แต่ตอนเช้า <chuckles>
ครับผม
ค่ะ ก็ ก็มาเปิดน้ำไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ มาเปิดน้ำมื้อละประมาณชั่วโมง
คันค่าดูแลจัดการนี่มันหลายบ่ครับ เดือนหนึ่ง
อ่า บ่ค่ะ เพราะ
ใช้ ใช้แต่แรงเจ้าของเป็นหลักบ่
แม่นค่ะ หลักหลักคือแรงเรา
<chuckles>
คันเรามีแรงหาอาหารมาให้มันหลาย มันก็ประหยัด เอ่อ พวกหัวอาหารเราหลายจั่งซี้น่ะค่ะ เราก็สิประหยัดเงินซื้อ
อ๋อแสดงแสดงว่าได้ใช้หัวอาหารอยู่นำอยู่
หัวอาหารนี่ส่วนมากประมาณอาทิตย์ละเที่ยค่ะ หน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าแนวกินมันหลายหลายจั่งซี้ เราก็ส่วนมากก็บ่ได้ใส่หัวอาหารค่ะ
คันมีผู้อยากได้ไปเฮ็ดกับแกล้มยามแลงนี่ คือของเรามีขายให้ซุมื้อบ่ครับ
มีขายตลอดค่ะ สั่งได้เลยค่ะ ส่งถึงที่
ส่งถึงที่
ค่ะ
ถ้าใกล้ใกล้แม่นบ่ <laughs>
แม่นค่ะ ใกล้ใกล้ส่งถึงที่ มันแซ่บอะค่ะ เนื้อมันสิ มันสิผ่อยกว่าหอยบ้านเราธรรมดา
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ ถ้าสนใจซื้อนี่ติดต่อได้จั่งใดน้อครับ เบอร์โทรหยังน้อ
อ่าติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ศูนย์แปดสอง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์เจ็ดแปด ค่ะ
บ่น้อ
โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ โทรมาสั่งไว้ โทรมาสั่งก็ได้ สั่งให้เฮ็ดให้ ให้นึ่งให้ ให้แกะให้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ แกะให้พร้อม เฮ็ดให้พร้อม
แม่นค่ะคันเพิ่นต้องการแบบใดเฮ็ดให้หมด
มีบวกค่าดำเนินการนิดนิดหน่อยหน่อย
บ่มี ก็มีค่ะ ไปส่งไกลแหน่ ก็มีค่าน้ำมันอยู่คันนำบ้านห้วยแก้งนี่ก็
<laughs>
ก็ไปส่งได้อยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือเราพร้อมสิให้ความรู้เนาะ ผู้ใดที่มาศึกษาอยากเลี้ยง
แม่นค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งได้เลยค่ะ
ครับอยู่
พร้อม อยู่บ้านห้วย อยู่หัวสะพานบ้านห้วยแก้งค่ะ
อยู่ หัวสะพานบ้านห้วยแก้งเนาะ
ค่ะ เลี้ยวเข้ามาทางลานไม้
ครับผม
ถาม ถามลานไม้ถามหยังเพิ่นก็รู้จักอยู่ค่ะ ถามมาค่ะ
ครับ
เข้ามาบ่ไกลค่ะ
ตลาดการเลี้ยงเชอรี่สีทองนี่คิดว่าสิสามารถ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยค่ะ เพราะว่าจั่งแนวกินเนาะ แนวกินคนเรามันก็กินตลอดอยู่แล้วน่ะค่ะ มันบ่มีการเบื่อ
อืม
แล้วอันนี้มันสามารถแปร แปรรูปได้หลายอย่าง ทั้งใส่ ใส่ตำบักหุ่ง ไปก้อย ไป อ่า อิหยังเกาะ ไปเสียบไม้ย่าง ย่างกินหรือว่าไปนึ่งกินจิ้มน้ำจิ้มจั่งซี้ก็แซ่บค่ะ
อืมครับๆไป
จิ้มน้ำจิ้มซีฟูดนี่แซ่บคัก
ครับผม
หนูนี่เฮ็ด เฮ็ดกินดู๋แต่บ่ค่อยอยาก บ่ค่อยอยากกินมันดอกค่ะ เลี้ยง ได้เลี้ยงหลายมันก็ตารักเนาะ ก็บ่กล้ากิน
<laughs> โอ้ย อย่าตั้งชื่อให้มันนะครับ <chuckles> สิบ่กล้าขายเด้อ <chuckles>
<laughs> ค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณเอนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงหอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดต้องการก็โทรมาได้ครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับ
ค่ะโทรมาได้ค่ะ ค่ะ
ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ